สวัสดีค่ะ พบกับภาษาอีกแล้วนะคะ ที่ Perfect Car Audio ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ติดตั้งจอตรงรุ่นค่ะกับรถ Nissan Almera 2020 ค่ะ เป็นจอ Mstar Q9 ค่ะ Ram 6 ROM 128 พร้อมกล้อง 360 องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ หลังติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ และนี่นะคะภายในค่ะหลังติดตั้งเสร็จนะคะสำหรับตรงรุ่นค่ะจอ Almera 20 นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าติดตั้ง Mstar Q9 ค่ะ Ram 6 ROM 128 นะคะพร้อมกล้อง 360 องศาค่ะ เรามาดูมุมมองกล้องกันนะคะ คมจัดชัดครับ ทุกมุมมองเลยนี่ค่ะ สามารถเปลี่ยนโมเดลได้ตามรุ่นรถนะคะ แล้วก็เป็นสีโมเดลสามารถทำได้เช่นกันค่ะนี่ค่ะ มุมมองของกล้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ Ram 6 ROM 128 ค่ะ เป็นการประมวลผล 8 core นะคะ เร็วแรงมากๆเลยค่ะ ส่วนสีสันของหน้าจอนะคะ คมสวย เป็นความละเอียดจอนะคะ เป็น LED นะคะ ค่อนข้างชัดมากเลยค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น GPS นำทางค่ะ กดปุ๊บมาปั๊บ ไปเวสเกต เห็นไหมคะคำสั่งเสียงเราก็รองรับนะคะ แค่นี้เราก็สามารถใช้ GPS นำทางได้ง่าย ๆ ค่ะ ด้วยคำสั่งเสียงของเราค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ แบ่งฟังก์ชัน2หน้าจอได้ค่ะ นี่ค่ะรวดเร็วมากๆเลยค่ะ และหากต้องการใช้หน้าจอเดียวนะคะ แค่กดตรงกลางค่ะ ปัดแอปออกแค่นี้ค่ะ สามารถใช้เหมือนเดิมเลย สำหรับตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ รองรับทั้งหมดเลยค่ะ Play Store แค่ลูกค้าล็อกอิน Gmail นะคะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ DAP 5.1 ค่ะ ปรับเสียงได้ทุกมิติเลยค่ะ และยังรองรับระบบ control พวงมาลัยนะคะ สามารถยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ปรับเปลี่ยนเพลงค่ะ แล้ววันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ หากลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 064 ค่ะ 235 2224 ค่ะ หรือที่ เพจนะคะ Perfect Car Audio ค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ